สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูโดรนนะคะ โดรนการเกษตรนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะพาไปฉีดปุ๋ยยานะคะ ในนาข้าวนะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เป็นการรับจ้างนะคะ ไร่ละ100 บาทนะคะ อันนี้โกหกเขาไม่ได้นะทุกคน ใครจะบอกว่ามี5ไร่แล้วบอกว่ามี4ไร่ อันนี้โกหกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามี การวัด พื้นที่อย่างแน่นอนนะคะ เถียงเขาไม่ได้เลยนะทุกคนนะ นอกจากว่า ทาง เจ้าของโดรนเขาใจดีจะลดให้อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นของญาติแฟนนะคะ ไปค่ะ เริ่มกันเลยทุกคน สตาร์ทแล้วนะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวใหญ่นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะ อันนี้ของเราครั้งแรกนะคะ ที่ไปฉีดใน นาของเรานะ ก็เป็นการกำจัดวัชพืชนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสกับสารเคมีแต่อย่างใดเนาะ ไปแล้วค่ะ
การทำงาน
และจุดที่เรายืนอยู่นี่คือจุดเหนือลมนะคะ แล้วก็ห่างพอสมควรนะ ใช้วิธีการซูมเอานะคะทุกคน เราไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ หลังจากเสร็จจากการทำงานก็ทำการเช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็พับเก็บใบพัดนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ชำระเงินแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ ลืมบอกไปนะคะ โดรนลำนี้เป็นของพ่อโป้แม่นางนะคะ อยู่บ้านกระจายอำเภอปะติ้วจังหวัดยโสธรนะคะ ก็ใครสนใจก็ลองติดต่อดูได้นะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ